โอ้ยจะได้เมียแล้วเว้ยจะได้เมียแล้วเว้ย
จะได้ผัวแล้วเว้ย
จะจะเอาจะเอาลายในในในไหนเดียเอาในตัวปะล่ะตัวก็มีนะ
ไหนดูดิ
ไหนขอดูหน่อยอยากเห็น
มันจะเป็นงูอะงูแล้วสักงูไว้อะ
ไม่เราเราอยาก
ใช่หรอ
ดูดูวะ
ดูเราชอบงูมากเลยนะ
ดูงูไหม
หนอนหรือเปล่า
อื้อหือกูอยากจะให้รู้อยากจะให้ลองจังเลยเนี่ยคือ
มึงเอา
อันเนี้ยเหล็กขูดอะ
อยู่ที่ไหนคะ
เยี่ยวกำแพงเพชรครับ
อุ้ย
ว่าพูดเนี่ยอุ้ยใกล้เราเลย
อยู่ปากซอย
เราอยู่ตาก
พูดเป็นเล่น
หมอดูบอกว่าแฟนอยู่กำแพงเพชร
จริง
อุ้ยอย่าเพิ่งโม
เฮ้ยเธอเธอชื่ออะไรอะ
ๆเราเหรอ
ใช่
ชื่อพราวค่ะ
ชื่อพร้าว
พราวพราวพอพาน
พาวพราว
ใช่แล้วแล้วชื่ออะไรอ่ะ
เอ เราเราชื่อใหญ่เราชื่อใหญ่
เราเราชื่อใหญ่
ใหญ่สมชื่อปะเนี่ย
คือ ก็ก็พอตัวเลยแหละเพราะ
หมายถึงตัว ตัวตัวตัวน่ะใหญ่สมชื่อหรือเปล่า
ก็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 พอตัวเลยอะ
คนดังแน่เลยเนี่ยคนเนี้ย
อะไรนะ
ต้อง ต้องดังแน่เลยคนเนี้ยดังใน TikTok ไม่ก็ดังใน
โอลิเฟน
อะไร เออ
คืออะไรวะ
จำใสๆอีก
เออใช่
เฮ้ยเธอนั่งเธอทำอะไรกันอะ
ชักว่า
เฮ้ยไม่ได้ก็พูดดีๆผู้ชายเขาว่าเราไม่ดีแล้วเนี่ย
เฮ้ย
สวดมนต์จ้า
เราสวดมนต์เย็ดเค เราเราไปช่วยมาละ
ช่วยชักว่าเหรอ
เฮ้ยช่วยช่วยพาไปเนี้ยไปนั่งเทียนอะ
อุ้ย
อุ้ย
เทียนเค้กปะ เทียนเค้กว่าเธอ
เฮ้ยเทียนใหญ่ด้วยอะบอกแค่นั้นแหละ
เทียนพรรษา
เออ
เทียนพรรษา
ภาษาใหญ่ไม่พอยาวด้วยแค่นั้นแหละ
โอ้โหเราโคลึก
เอ้ยนี่ดูทำหน้าทำตา อู้ยเหี้ยกู
เราเราเราขอผมแป๊บหนึ่งรอก่อน
กูอยากไปอยู่ในห้องนั้นว่ะเฮ้ย
มาดิ
เราอยาก
กูอยากแบบโดนอันเนี้ยเออโดนเออลุมสกรรมเลยประมาณเนี้ย
เลยอะไรนะ
ลุมสกรรม
มาเลยทุกจุด
เขาจะไล่ออกจากหอไหมเนี่ย
ถึงเธอจะไม่ว่าง
เล่น
ทำไมน่ารักจังอ่ะ
อ่ะน่ารักอย่างเดียวไม่น่าเยอะหรอ
อุ้ยมันไม่ได้นะสิไม่น่ารัก
อ่ะ อ้าวไม่ได้แยะไม่ได้แยะ
เหมือนเคยเห็นใน TikTok เลย
โอ้เราไม่เล่น TikTok อ่ะเธอ
เล่นแต่เนี่ยอะไรวะ
เอาเอาเอาให้ดีๆเคยเห็นเราในใน TikTok หรือว่าเคยเห็นเราในพรพับ
วัน ไม่เคย
ไม่เห็นเธอในทวิตเตอร์อ่ะ
เออนั่นแหละเถื่อนด้วยในนั้นอ่ะ
หน้าหน้าเหมือนเป็นแฟนเราเลยอะ
เหมือนแฟนเราเลย
ในอนาคต
แค่เหมือนนี่หรอไม่เป็นเลยเหรอเนี่ย
เป็นได้ไหมอะ
เออได้ดิเอ้า
มาแตกลายเลย
โอ้ยจะได้เมียแล้วเว้ยจะได้เมียแล้วเว้ย
จะได้ผัวแล้วเว้ย
ไม่ได้ ทำยูทูบเบอร์ปะเนี่ย
เปล่าครับผมไม่ได้ทำครับ
เล่นเกม อาร์ โอ วี ปะ
ฮะเราเล่นแต่เกมไอเนี้ย เอ วี อ่ะ
ไม่มี
อุ้ยเล่นเหมือนเราเลย
เอาเหรอเราเล่นทุกวันเลยอะ
เราชอบเล่นหนังกลางแปลง
สนสนใจมาเล่นหนัง เอ วี กับเราวะละเอ้ยไม่ใช่เล่น
เราให้ค่าตัวฟรีเลยเราแถมตังค์ให้ด้วย
เย็ดเคโทรศัพท์ใครอะ
กับคนนี้
เรา
คนไหนอะ
คนนี้
โอ้เย็ดโดสักด้วย
แททู
เราชอบโดนแทงอ่ะมา
โอ้
อ๋อ
แทงเรา
โห
โอ้ใหญ่เลยนะเธอเข็มใหญ่อะเธอรับไหวเปล่า
ขาเลย
เข็มใหญ่แล้วเธอ
อันนี้ต้องดูนะมันมันดูไม่น่าเชื่อถือแค่พูดเฉย
ถ้าเกิดกูไม่กลัวเออ <laughs> กูจะถอดโชว์ให้เลย
พร้อมพร้อมโอนใช่
เย็ดพร้อมโอนด้วย
จะอ่าใช่
มีไม่มากหรอกแต่ยืมเพื่อนให้ได้ยืมเพื่อนให้ได้
นี่
เราไม่เคยตก
เออ
กระปัก
เอออย่างนี้แหละเมียเมียที่กูต้องการกูอยากได้เมียอย่างนี้
เธออยากได้ก็ขโมยให้ได้หมดเลย
ถ้าเธอคบกับเราอ่ะเราสัญญาเลยจะให้เธอเหนื่อยแค่เรื่องเดียว
เหนื่อยเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องเย็ดค่ะ
เฮียเธอขยันทำการบ้าน
เออกูชอบกูชอบ
บ้านปะ
อะไรนะ
ขยันทำการบ้านปะ
อูเราขยันนะตีหนึ่งตีสองเรายังลุกมาทำเลยอะ
โอ้
เผลอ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 ตอนเช้าเราก็ล้างหน้าไก่ให้ด้วย
โอ้ยใจดีจัง
เอาไหม
เออเอ้ยเอาไว้ละ
ลอย
ตอนนี้กูพาไปบ้านที่ต่างกูไปส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาส่งเอาไปส่งแค่เพื่อนเหรอไม่อยากอยู่ด้วยเหรอ
ก็นี่ไป
สาม
สี่คนเลยไป
สองหนึ่ง
เออเราชอบไม่เป็นไรหรอก ในบรรดาเลขนี่เธอชอบเลขอะไรอ่ะ หนึ่งถึงร้อยอ่ะ
เจ็ดยับเจ็ด
อะ
ครับผมชอบ
ยับ
เจ็ดยับเออ
ชอบ
เออเออกูจะจับให้อ่ะ เธอเจ็ดเจ็ดยับบ่อยไหม
บ่อยนะ ก็บ่อยนะ
เฮ้ย ถึงวันนึงนี่ถึงห้ารอบปะเนี่ย
ไม่ใช่วันหนึ่งก็ประมาณห้ารอบอะรอบละคน
เย็ดพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่น พอจะอยู่หนึ่งในนั้นได้ไหม
บางทีก็ได้แค่ค่ารถกลับบ้าน
เอาค่ารถไม่ได้เราให้ค่ารถของพระ
เอาเหรอลืมไปเที่ยวโหเผลอท่าแท้ทั้ง
ไม่ เออ อันนี้เธอเรียนเอ้ยเรียนอยู่ปะ
เรียนด้วยทำงานด้วยเพราะเราเก่ง
อ๋อ อ๋อเป็นไงเหนื่อยปะทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเหนื่อยเรื่อง
ทำทำงานเหนื่อยปะเธอ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยอ๋อ
การการเงินมีปัญหาแวะมาหาเราได้นะ
เอ้ยต้องใส่อะไรไปไหม
เอาแค่รถมากับเล่ม
เอ้ยไอ้เหี้ยขโมยรถกูวะเนี่ย
กำนำได้ อายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบครับ
เอา
เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเยอะเยอะ
สิบเก้า
เมื่อกี้มีคนทายว่ากูอายุสิบแปด
เฮ้ยแล้วแล้วพวกเธออายุเท่าไหร่เนี่ย
ได้เหรอ
สิบเก้า
ให้ทายให้ทาย
ให้ทาย
สิบเก้าสิบแปด
ก่อน
น้อยไป
จากโดนภาพ
น้อยไปยี่สิบ ยี่
เอาความจริงดิ
ยี่สิบเอ็ด
โอ้ย
โห
ยี่สิบสอง
อืม
อ๋อเหี้ยอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ยี่สิบสาม
ยี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะ
โอ้โหกูอยากลองคนเอ่ออายุมากกว่าสักอืมสองปีสามปีสี่ปีอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยอายุเยอะประสบการณ์เยอะปะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เยอะมีน้อย
มีนิดเดียว
ยี่สิบสองปีก็ยี่สิบสองคนน่ะ
แต่ร้อยลีลา
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีผัวเลยแต่มีลูกแล้วหนึ่งคน
เฮ้ย
งงนะ
อยากเอาอีกสักสองคนไหมล่ะ
อยากมีลูกแฝด
อยากอยากได้ลูกอ่ะไม่ใช่ลูกลูกที่เป็นคนนะอยากได้ลูกกระโปงอยากได้ลูกกระโปง
อื้อ
นี่มัน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แน่แหละเดี๋ยวได้แน่แหละ
เออดิ
เฮ้ยกูอยากได้เมียกูอยากได้เมีย
อยากได้ผัว
ผัวนะคนเนี้ยทั้งเป็นได้ทั้งเมียทั้งผัวนะ
เฮ้ย
ฝากไว้คิด
ทำเป็นเล่นไป
เนี่ยสองคนเนี้ยได้ทั้งเมียทั้งผัวนะ
โอ้สองคนเลยเหรอ
สี่คนทั้งหมดในห้อง
สี่
ห้า
เอาหมดอะสี่กูว่าเอาหมดแหละ
จริงเปล่า
อืม เออจริง
โอ้เปลี่ยนเรื่องเลยนะ
จริงกูจะเอาให้หมดทุกคนเลยกูบอกแค่นั้นแหละ
ไหวปะเนี่ยคนเดียวเธอก็เหนื่อยเลย
โอ้เธอ
คนเดียวเยอะก็หมดแล้วนะ
เธอเธอรู้จักเราน้อยเกินไปแล้ว
เธอเจอกี่หวีเพื่อนเราเธอก็
อยากรู้จักมากกว่านี้เราทำไงอ่ะ
แหม
เอ้ยถ้าอยากรู้จักมากกว่าต้อง add ไลน์เราแล้วแหละเธอ เฮ้ยเธอเธอเธอรู้จักไอ้นี่ปะเธอรู้จักเพชรไหม
ฮะ
เธอรู้จักเพชรปะ
เพชร
เออ
ไม่แล้ว
เพชรกระไดเพชรกระไดยาผักกระได
เออ
เอาไม่ใช่ไงเราล้อเล่นเราล้อเล่นเราล้อเล่น
หลอกไปดูแมวพอมาถึงห้องไม่มีหรอกแมวมีแต่
เธอมาดู Netflix ถึงห้องซอยยิกยิกก็ไม่เอาอ่ะ เธออย่ายิ้มเยอะหีเพื่อนเราเปียก
ดื้อ กูนี่อย่างชอบเลยเจ้า
ชอบบ้างคนลามก
ไม่เอานะคุยอย่างดีแล้วพอไปถึงไม่เป็นงานไม่เอานะอย่างนี้ถีบร่วงเตียงนะครับ
เราล้างเราล้างรอแล้วเนี่ย
เธอไปถามลูกค้าเราได้เลยว่าดีขนาดไหน
เธอไปดูรีวิวได้เลย
อยากเห็นอยากเห็นหน้าคนพูดเมื่อกี้ อะไรนะเธอเราขออีกรอบดิ
สูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่วะจำไม่ได้อ่ะ
แต่เวลานอนเวลานอนก็เท่ากันอยู่ดีแหละ
ไม่ชอบ
เท่าไหร่
ไม่เราเมื่อกี้เป้า
เฮ้ยใช่เรื่องสูงแล้วแล้วเธอสูงเท่าไหร่อ่ะ
สูงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าสูงถึงเข่าก็พอดี
เพื่อนเราเป็นคนแชร์
เออ เออกูอยากได้จังเลยไอ้คุกคงคุกเข่าเนี่ย
คานเข่าเลยแหละ
ดี
จะ
จะล่อให้เข่าช้ำเลยอะ
เองเราไป
เธอเคยแบบเข่าถลอกปะล่ะ
ยังเลยอ่ะ
ยังเลยเหรอ เดี๋ยวได้ถลอก
ตักตีปาก
เข่าถลอกไม่พอหนวกหิช้ำอะ เธอเคยโดนไอ้นี้ปะรีเทนงรีเทนเนอร์อะไรประมาณนั้น
ไม่เคยเคยจะโดน
เคยจะโดนอะไร
โดนเลีย
เวอร์เลียเวอร์เลีย
แล้วเคยดูดปากว่าใส่ดีด้วย
เอ้ย แต่น่าจะไม่ใช่เราอะหนึ่งในนั้นอะ
นี่เราก็ถ่ายรีเหมือนกันนะสีเดียวกันเลย
นี่รีบเลยนะมึงอ่ะ
เย็ด
เดี๋ยวเรากูได้ใส่
ไหนเธอลองถอดลีดิ
อะไรนะ
ไหนก็ต้องถอดกางเกง
ถอดถอดเสื้อผ้าได้ไหมล่ะไม่ต้องถอดเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
เธอเราอยาก
ไหนถอดเลย
เราอยากดูลายเร็ว
สักจริงป่ะ
สักจริง
สั่งอะไรอ่ะ
เราเหรอสักอนาคอนด้าดิ
กูว่าหนอนชาเขียว
เปิดมาหนอนชาเขียวก็ไม่เอานะ
เอ้ย อ่าสโลแกนเราเด็กกำแพงเย็ดดุทุกคนนะเธอ
ๆแฟนเก่าเราก็บอกว่าเราเด็กนะคะ
แฟนเก่าเราก็เด็ดนะเด็ดที่ให้เจ็บ
เด็ดยายเลย
สมควร
อุ้ย
เธออย่ามาบูลลี่เราเราร้องไห้โชว์นะ
เพื่อนเพิ่งอกหัก
อ่าเราเล่นเราเราเล่นเราหยอกหยอกหยอก
เปลี่ยนจากร้องไห้เป็นร้องอื่นแทนนะ
ร้องคางไหมล่ะ
ร้องไห้เลยดิ
เฮ้ยเราเราต้องฟังเธอร้อง
ต่อ
โอ้ยเหี้ยเสียงร้องเสียงเหี้ยเนี่ย
โดนต่อยปะ
เสียงโดนเชือด
มึงแอดขอไอจีเขาไปดี
มึง
ไม่กูจะเอาลาย
แหมแต่แอบคุยดิหา
ไม่แอบอะคุยเลย
แอบแฟบอย่างนี้เหรอ
ได้
แอบแซบไม่กลัวแต่ถ้าไม่แซบนี่โกรธนะ
ไม่ไง
นี่
มีเมียแล้วแน่นอน
มีเมียแล้วแหละ
เออ
อะไรนะครับ
ของ แม่ขอไอจีของเงินเลย
มึงต้องให้เขาสิมึงไปขอเขาไม่ได้
เออต้องให้ต้องให้เราแล้วล่ะอืมเราเราเราเป็นคนเสียน้ำนะ
เธอเอาเลขบัญชีมา เราก็
เธอแต่เราเป็นคนอ้ายเธอ
เออ
ไอเธอนะ
แต่ละคนไปหากูคน
เออเราเป็นคนแทงนะเธอเราเหนื่อยอยู่นะ
แต่เราเป็นคนรับนะเธอ
เรา
เราอาจจะขึ้นให้เธอกัน
เออ
เกมจะแทงกับเราก็เจ็บนะ
กูนี่อย่างชอบเลยเชียว
เหมือนหมอดูบอกว่าเราเป็นคู่กัน
ทำเป็นเล่นไปกูเย็ดจริงนะเอ้า
เอ้า
อ๋อก็เย็บจริงเหมือนกันอ่ะ
จริงเหมือนกัน
เออ แค่
ไม่ปกติเธอเล่นบ่อยเหรอ
ไม่ครับผมเราเพิ่งกลับมาเล่น
เราก็เพิ่งโหลดเมื่อกี้เลย
ปกติ ปกติเล่น
ปกติเล่น
อ๋อ
นี่มาดูแต่เพื่อนเราได้ไหม
อันนี้เธอเบื่อเรายังเนี่ย
ไม่เบื่อหรอกเธอน่ารักไง
แน่ใจว่าน่ารักอย่างเดียวอะ
หน้าเย็นด้วย
เออ
ชอบเลย
นี่แลบลิ้นด้วยเย็ดเข้